สวัสดีครับ ชมมันบรรยากาศย่างไปอัน ผาหำหดต่อ เมื่อย โขดหิน โขดหินงาม ล่ะ น่าสิหลายพันปีละ หลายพันปีแล้ว ย่างต่อ ถ่ายคลิปไปนำ เว้าไปนำ ย่างไปนำ บรรยากาศดีดี นี่สิ 11 โมงละ อัน แดดยังบ่มีอยู่ ยังมืดอยู่ หมอกหนา เมื่อคืนฝนมันตก ทุ่งกระเจียว ใส่ล่ะ หมู่พวกข้อยอยู่ไส หากันบ่ทันได้เจออยู่ ปาด อันนี้อีหยังนี่ ผาหยัง ผาเพลินใจ เนี่ยบ่เห็นหยังเลย ไปผาหำหดต่อ ทุ่งบัวสวรรค์ อ๋อ ทุ่งบัวสวรรค์ 2 ผาหำหด ไปต่อ หมู่ข้อยน่าสิอยู่พุ้นละ บ่ถึงจักเทื่อ โอ้ย เมื่อย บ่ฮอดจักเทื่อ แฉะ แฮ่งขึ้นสูงแฮ่งอันมีแต่หมอก
ที่ไปอะประมาณ 300 เมตรมันมี แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นทุ่งเหมือนทานตะวันนะครับ มันขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมเนี้ยห่างๆ แต่ถ้าลงไปแล้วมาขึ้นตรงนู้นอ่ะ มันจะ ครับ มันจะเป็นคอนกรีตให้มาเดินถ่ายรูป
ผาหำหด บ่ฮอดจักเทื่อ ป๊าด เหลืออัน 800 เมตร เหลือ 800 เมตร โพดโพ บ่ฮอดจักเทื่อ พาย่างป่ามื้อนี้ พาท่องเที่ยวในป่า พาท่องเที่ยวในป่า โอ้ย ลมเย็น บรรยากาศดีคัก สูดอากาศได้แบบเต็มปอด โอ้ย เมื่อย โอ้ย โอ้ย บ่ฮอดจักเทื่อ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เย็น
ได้ บ่ เห็ดละโงกแดงตัวนี้
เย็นเย็น คือใกล้สิฮอดละมั้ง เย็นขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย ข้อยก็เมื่อยข้อย จะมันไกล โอ้ย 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 หนาวจนนั่นจามแล้วข้อย โอ้ย ระวังลื่น โอ้ย โอ้ย ระวังลื่น ธรรมชาติดีคัก บ่ฮอดจักเทื่อ ผานี่ก็เลย โอ้ย โอ้ย เมื่อย คาแต่อันไปหาเห็ดอยู่ หลงกันกับหมู่บัดนี้ โอ้ย
มันไปถ่ายรูปกูหมูป่า
เมื่อย บ่ฮอดจักเทื่อ แฮ่งขึ้นสูงแฮ่งเย็น คือเขาเอิ้นนั่นล่ะ ผาหด <laughs> ผาหด ชื่อผาเนาะ พุ้นล่ะ แฮ่งขึ้นสูงแฮ่งเย็น ลมพัด จนขนลุก 11 โมงละ ยังบ่ได้เห็นแสงแดดอยู่ เมื่อยคัก ใกล้แล้วบ่นี่ บ่ฮอดจักเทื่อ
ยอดต้นไม้หนู ต้นไม้หนูหายไปไหนหมด
ต้องระวังลื่น แฮ่งสูงแฮ่งจื้น เฉอะแฉะ โอ้ย ลมพัดเย็นเด้อครับ ข้อยมาถืกทางบ่นี่ คือบ่ฮอดจักเทื่อ โอ้ย ลมพัดเย็น ฝนตกบ่หรือจั่งใด โอ้ย โอ้ย เมื่อย เมื่อยหลาย ประดู่ป่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ เมื่อย ใกล้ละ ป้ายบอกทาง ไหนป้ายบอกทาง ปาติโต มันจะได้ฮอดอยู่ติ ผาหำหดอีก 150 เมตร โอ้ย
จะไปไหนไม่ได้อะ
ถ้าไปพาไปแล้วไปนั่งอยู่อย่างนี้
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ